ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการกัดดอกอีกแบบนึงนะครับ ก็คือว่าเราสมมติว่าเราจะทำป้าย เราใช้ลวดลายในการ ใช้ดอกทริมเมอร์เนี่ยกัดไปตามขอบป้ายนะครับ ให้มีลักษณะว่าเป็นลวดลายอย่างนี้จะมองดูว่าเหมือนเป็น2ชั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเราทำงานแค่ครั้งเดียว โดยการเลือกใช้ดอกทริมเมอร์ แบบที่ว่าทำลวดลายนะครับ เราก็มาเลือกใช้ดอกก็เป็นดอกลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็คือตัวดอกที่เรากัดมาแล้วนะครับ โดยใช้ ตัวนี้มันจะลักษณะมันจะตีเข้าไปเลยนะครับ ก็เหมือนกันจะมีลูกปืนอ้างอิงไว้ที่ขอบไม้นะครับ แล้วก็วิ่งไปตัวดอกก็จะกัดเป็นตามลวดลาย ไปนะครับ เดี๋ยวลองดูของจริงเลยครับ เวลาใส่ดอกก็แบบที่บอกก็หมุนเกลียวออกมาให้เหลือไว้แค่เกลียวเดียวแล้วก็ใส่เข้าไปโดยที่ไม่ต้องให้ชิด ไม่ต้องชิดกับตัวน็อตนะครับ เราทำการล็อกไว้ เวลาที่เราใส่ตัวตั้งระยะของตัวปล่องเสื้อนี้นะครับ ให้มัน ให้ลักษณะว่าตรงนี้นะครับ ตรงบ่าเนี่ยให้เสมอกับตัวแป้น อย่าให้ลึกแบบนี้นะครับ ถ้าลึกแบบนี้ผิดให้ตัวบ่านะครับ บ่าของคาร์ไบตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะเสมอกับตัวแป้นตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเรากัดมามันจะเป็นลวดลายตามตัวดอกต้นแบบนะครับ ถ้าเรามองจากด้านข้างนะครับ ตัวลักษณะลายก็จะเว้าไปตามตัวดอกของทริมเมอร์นะครับ นี่เราก็จะได้ลายลวดลายไปในตัวเลยนะครับ เป็นการตีครั้งเดียวโดยใช้ดอกทริมเมอร์นะครับทำงาน เดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้
อ๋อมัน ทุกอย่างนี่มันอยู่ที่ขอบล่างอย่างเดียวเลยใช่ไหม